ดาวอังคารจะย้ายเข้าราศีพฤษภในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ส่งผลให้ สาม ลัคนาราศีรวยก้าวกระโดด ลัคนาราศีมีน ดาวอังคารเป็นดาวการเงิน ดาวการต่างประเทศ และการเดินทาง สถิตอยู่ในภพแห่งการเดินทาง มีเกณฑ์เดินทางไกล เพื่อไปสร้างเงินสร้างรายได้ อาจได้ยกย้ายไปทำงานต่างประเทศ บ้างก็ไปชั่วคราว บ้างก็ไปถาวรเลย แต่ดีทั้งสิ้น จะรวยขึ้นเป็น สองสาม เท่าจากงานนี้ จะมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ ลัคนาราศีตุล ดาวอังคารเป็นดาวการเงิน สถิตอยู่ในภพแห่งการเดินทางและการต่างประเทศ งานเกี่ยวกับการเดินทางหรือการต่างประเทศ อาจได้เลื่อนขั้น เงินเดือนขึ้น หรือได้โบนัสก้อนโต งานที่ไม่เกี่ยวจะมีโอกาสไปเกี่ยว เช่น ได้โปรเจกต์ที่ต้องเดินทางเยอะ หรือได้ไปดูงานต่างประเทศ ซึ่งทำให้ได้เงินเพิ่มจากงานนี้ และลัคนาราศีเมษ ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว และดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง สถิตอยู่ในภพเรือนการเงิน เป็นช่วงหาเงินเก่ง มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้สร้างรายได้ได้คล่องตัวขึ้น หาเงินได้หลายทาง ทำให้รวยแบบก้าวกระโดด ได้เงินเพิ่มจากเดิม สองสาม เท่า ต้องเร่งกอบโกย อาจปลดหนี้ได้ หรือมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ ถ้าชอบคำทำนาย พิมพ์ที่คอมเมนต์ว่าขอให้รวยเร็วๆค่ะ